กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าคลิปไหนที่ผมไม่ได้พูดผมต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แสดงว่าผมพูดไม่ได้นะครับผมผมต้องขอโทษจริงๆนะฮะ หากผมทำคลิปแล้วชอบไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะครับผมสามารถติชมได้นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ คือผมก็ต้องบอกทุกครั้งเลยนะครับ ผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับ ผมไม่ได้มาพูดในมุมของพ่อค้าแต่อย่างใดนะครับผม เพราะว่าและอีกอย่างในช่องผมไม่ใช่ช่องรับซื้อเหรียญไม่ใช่ร้านค้านะครับ นานๆสักครั้งหนึ่งถึงจะมารับซื้อนะครับผม ไม่ใช่ว่ารับซื้อตลอดหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็บอกไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเหรียญนะมันมันไม่ได้มีราคาทุกเหรียญฮะก็ประมาณนี้นะครับ บอกย้ำทุกครั้งเลยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าช่องรับซื้อเหรียญนะครับ ผมอยากจะขายด้วยซ้ำนะฮะประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้รับซื้อตลอดนะครับผมเพราะว่าถ้ารับซื้อตลอดก็น่าจะไม่ไหวนะครับ ผมซื้อครับ แต่ว่าจำนวนจำกัดนะครับผม สิบเหรียญห้าเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อทั้งหมดเลยมันไม่ไหวนะครับ ผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน ผู้ติดตามเป็นหมื่นหมื่นคนอย่างเงี้ยผมก็ ต้องไปซื้อทุกคนอาจจะไม่ไหวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม ส่วนท่านผู้ชมคนไหนผมทำคลิปแล้วไม่ถูกใจก็กดข้ามไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เราไม่ชอบผมก็กดข้ามไปเลยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปไหนที่ผม ไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์เดี๋ยวตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมอาจจะช้า